ครับทีแรกพี่ทิดก็คิดว่าจะออกจาก สำนักสงฆ์ถ้ำเสือแห่งนี้แล้วนะครับผมนะ พอดีมองเห็นอะไรแวบๆก็เลย วิ่งรถเข้ามาดูอยู่ท้ายสำนักนะครับผมโอ้โหครับผม ปรากฏว่าที่นี่นะครับผม พี่ทิดได้ค้นพบความพิเศษหรือว่าความมหัศจรรย์ของสำนักสงฆ์ถ้ำเสือแห่งนี้ครับผมส่วนความพิเศษหรือว่าความมหัศจรรย์ของที่นี่จะเป็นอะไรนั้นตามพี่ทิดไปดูด้วยกันเลยครับ
พี่ทิดขับรถเข้ามาในป่าลึกเข้ามาอีกหน่อยนะครับผมก็เจอ นี่ครับผม เป็นบ่อหินขนาดใหญ่นะครับผมแต่บ่อนี้อ่าประมาณสัก ประมาณสองเมตรครึ่งคูณสองเมตรครึ่งนะครับผมบ่อนี้นะครับผมใหญ่ครับผมน้ำก็ใสใช้ได้นะครับผม ถือว่าใสอะครับผมถือว่าใสมากเลยนะเนี่ย เป็นอ่างหินบ่อหินเยอะครับนู่นข้างหน้ายังมีอีกครับผมอุ้ย ครับนู่น โอ้ยังมีหลายบ่อครับ บ่อน้ำธรรมชาติมีเยอะมากมีหน้าพระถึงมาอยู่ได้นะครับผม อ้าว <laughs> เยอะเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้เขาเอาไม้มากันไว้ด้วย กันไม่ให้ใครหรือว่าอะไรลงไปอย่างนี้นะครับผมนี่ครับผม อ๋อนี่ครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำใต้ดินนะครับผมนะเป็นอ่างหินใต้ดินนะ เป็นโพรงเหมือนโอ่งนะเยอะเลยครับผมเนี่ย อ๋อ นู่นก็มีอีกครับอ้าวเฮ้ยจุดนี้คือ หลายบ่อเลยนะหนึ่งสองนะ อ่าสองสาม <laughs> สิ สามบ่อนี้นะครับผมเฉพาะกลุ่มนี้นะ นี่ครับผม แต่ตรงนี้มีเหมือนเขาเอาอะไรล่ะเอาจอกเอาแหนมาปลูกนะครับผมเนี่ยนะเขาให้มาคลุมหน้าน้ำไว้อย่างนี้นะครับผมนะแล้วเขาก็เอาไม้ อ๋ออาจจะกันวัวควายตกก็ได้นะครับผมนะ ครับผมอาจจะกันวัวควายไม่ให้ตกอ่าลงไปในบ่ออย่างนี้นะครับผมนะ ตรงเนี้ยที่พี่ทิดบอกว่าเป็นเหมือนตู้ป้อมยามนะครับผม ห้องน้ำนะแล้วก็กุฏิ ที่มีโซลาร์เซลล์เนี่ยนะตรงนี้นะ ครับโอ้โหนู่นครับผม อ่าสามบ่อแล้วนะครับผมสามแล้วนะ บ่อมีน้ำเต็มทุกบ่อครับผม อ่าสามสี่ครับผมบ่อที่สี่นะครับผม บ่อที่สี่บ่อนี้น้ำ ค่อนข้างไปทางไปทางเขียวนะครับผม อ่า เขียว ไม่รู้ว่าเขียวเพราะอะไรอันนั้นอ๋อครับผมน่าจะเป็นเพราะตะไคร่น้ำนะครับผมคือ อ่าเหมือน เหมือนอ่างบัวเราเหมือนอ่างบัวเหมือนอะไรครับผมเมื่อโดนแดดนะครับผมเมื่อโดนแดดเขาจะเป็นตะไคร่น้ำนะครับผมนี่ครับผม นะน่าจะเพราะว่าบ่อนี้อยู่กลางแจ้งครับผมอ่าบ่อบ่อที่เหลือก็คือมีอ่าพุ่มไม้มีอะไรบังหน่อยนะครับผม อ่าหนึ่ง สองสาม สี่บ่อนี้แล้วนะครับผมนะ <laughs> สี่แล้วเอ้า นี่ครับผมบ่อนี้ใหญ่สุดๆเลยครับผม โอ้โหแล้วก็มีขอบด้วยนะเนี่ยครับผมอย่างอย่างอย่างที่ในวิดีโอที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมนะ โอ้โห อือครับ เป็นบ่อใหญ่มากครับผมประมาณ สามเมตรคูณคูณสองเมตรครึ่งนะครับผมนะยาวไปอย่างเงี้ยเราๆสามเมตรนะครับผมอย่างเงี้ยนะแล้วก็ความกว้างก็สักสองเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะ อ่า ความลึกนะเลย <laughs> ถึงขั้นเขาทำบันไดนะครับผมนะ เนี่ยครับผมเขาเอาไม้ไผ่ทำบันไดขึ้นคิดว่า ในช่วงที่บ่อแห้งเขาอาจจะลงไปโกยเอาใบไม้ออกอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเขาทำทำบันไดลงเลยแสดงว่าลึกและใหญ่นะ น้ำเนี่ยอาจจะมีถึง ถึงเดือนเมษาเลยนะก็ได้นะครับผมเพราะเป็นบ่อใหญ่ครับผมนะเป็นบ่อใหญ่แล้วก็มีหลายบ่อนะครับผมนะ ครับอ้าวกี่บ่อแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อนี้นะครับผมกลุ่มนี้นะเฉพาะกลุ่มนี้ครับผมเนี่ยอ้าวคือพี่ทิดมองมาแต่ไกลก็คือเห็นแท่งน้ำสีขาวแวบๆไงพี่ทิดก็เลยเอ๊ะอะไรหรือเปล่านะครับผมห้าบ่อแล้วนะครับตรงนี้นะ โอ้โหครับผม อ่าเป็นอ่างหินธรรมชาติซึ่ง ก็ไม่น่าเชื่อนะมาพี่ทิดมาเจอตรงนี้แหละมากสุด อืมก็เป็น มีร่องรอยของทางเดินชาวบ้านนะครับผมนะ แต่ก็ ก็ดูดูแล้วก็น้อยคนนะที่จะเข้ามาที่นี่ คือ พี่ทิด อ่า พักเหนื่อยนะผมอยู่หน้าศาลาใหญ่นะครับผม เวลาลมพัด เข้าไปในศาลาจะมีเสียงฆ้องดังออกมาครับ อ๋อนี่ก็เป็นอีกบ่อนะครับผมแต่บ่อนี้ไม่มีน้ำนะครับผมนี่ก็เป็นบ่อใหญ่นะครับแต่แห้งนะ คิดว่าข้างล่างบ่อคงมีรอยทะลุไปจุดอื่นอย่างนี้นะครับผมคือ ก้นอ่างอาจจะปิดไม่สนิทนะครับผมทำให้น้ำแห้งนะครับผมนะ ก็เป็นอ่างหินกลมครับผมอืมสวยด้วย อ๋อมีรากไผ่แทรกครับผม มีรากไผ่แทรกก็ทำให้น้ำซึมออกนะครับผม อันนี้ก็ทางไป บึ้งที่พิทิศพูดนะครับผมมีบัวแดงด้วยนะ เนี่ยครับผมบ่อที่หก <laughs> นี่เป็นบ่อที่หกนะครับผมเฉพาะกลุ่มนี้ ในป่าไม่ทราบว่ามีอีกไหมนะแต่พิทิศเฉพาะนี่คือกลางแจ้งที่มองเห็นแต่บ่อนี้ค่อนข้างน้ำเน่าเสีย ก็ไม่เชิงเน่านะครับผมคือใบไม้หล่นใช่ไหมใบไม้หล่นแล้วก็หมักหมมกันอยู่ก้นบ่อเยอะนะครับผมนะ นี่ครับ เอา เอากี่กี่ <laughs> หก เจ็ดครับผมมีอีกครับผม โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเยอะนะเนี่ย เยอะเลยครับผมอ๋อแต่แต่บ่อที่เจ็ดแห้งนะครับผมอ้าวบ่อนี้ คือครับท่านผู้ชมครับ อ่าบ่อนี้เป็นบ่อที่ไม่มีน้ำนะครับผมไม่ทราบว่าในมุมกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เป็น เกลี้ยงเลยนะครับผมอ่าเป็นเหมือนโอ่งเลยนะครับผมเป็นเหมือนโอ่ง แล้วก็ขอบในกลมเกลี้ยงเลยครับผมดูปากอ่างนะครับผมเนี่ยดูปากขอบอ่างครับผม กลม กลมเกลี้ยงเลยนะครับผมนะ <laughs> เหมือนโอ่งแต่ว่า อ่าอ่าก้นก้นอ่างอาจจะเป็นดินแล้วก็ทะลุไปด้านอื่นนะครับผมทำให้น้ำแห้งนะครับผมนะ อือหือ นี่ครับผม บ่อนี้ก็เป็นอ่างหินแต่แต่เป็นอ่างผสมดินนะครับผมทำให้โอ้หลายครับผมหลายจุดเลยนะ เป็นอ่างอ่างหินผสมดินนะครับผมตรงนี้นะก็เลยทำให้น้ำแห้งไปนะครับผม โอ้โห เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอ๋อฝั่งโน้นนะครับผมที่เป็น เป็นเหมือนบึงนะครับผมนะแต่มีคันคูกั้นนะครับผม อาจจะเป็นบ่อที่เขามาขุดตั้งแต่สมัยเขามาทำถนนหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะครับผมนะอาอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผมสมัยที่เขาทำทางคอนกรีตทำอะไรเงี้ย เขาอาจจะมาเอาดินแถวนี้ไปถมเป็นทาง นะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นบ่อไปอย่างนี้นะครับผม โอ้ อ่างหินเยอะครับผม แสดงว่าในป่าเนี่ยอะไรก็ยังมีอีกนะ ตรงนี้ก็เป็น คล้ายๆคล้ายๆอ่างหินเหมือนกันตรงนี้นะครับผม เนี่ยเป็นบ่อลึกลงไป โอ้ยังมีครับยังมี โอ้โห อ๋อนี่ครับผม นี่ก็เป็นอ่างหินครับผมเป็นอ่างหิน อ่าอ่างนู้นยังมีน้ำนะ นี่ครับ ยังมีน้ำนะครับผมยังมีน้ำข้างล่างนะ แล้วก็เนี่ยครับผม เป็นคล้ายๆรูน้ำตาน้ำเลยครับตรงนี้มีระดับน้ำที่สูงมากนะครับผมตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี่ครับผม <laughs> พี่ทิดมองมาแต่ไกลตอนพี่ทิดพักเหนื่อยนะครับผมนี่ อ๋อเป็นของพระครับผมเป็นเขตวัดจริงๆแหละ อ่าขอมอบถวายทางน้ำ อ่าเพื่อบริโภคที่พักสงฆ์ถ้ำเสือนะครับผมนะ พี่ทิดก็ไม่รู้ว่าตรงที่เป็นถ้ำตรงไหนนะไม่เห็นนะครับผม อ่าหลวงตาที่บอกพี่ทิดนะบอกเขาบอกด้านด้านขี้เสือเขาบอกนะ <laughs> เขาบอกด้านขี้เสือนะผม เป็นกระท่อมเก็บแท้งน้ำนะครับผมเป็นกระท่อมเก็บ แท้งน้ำไว้ใช้นะครับผมคือกุฏิมีหลายจุดไงครับผมนะพระก็กระจายกันอยู่หลายจุดนะครับผมใครใกล้ตรงไหนก็ใช้น้ำตรงนั้นนะครับผม ตรงนี้เหมือนเขาทำสวนสวนครัวสวนกล้วยอะไรเลยครับ บริเวณที่มีแท้งน้ำนะครับผมต้นกล้วยเยอะเลย อ่าแต่ไม่มีใครดูแลรักษานะครับผมนะก็เลย ทรุดโทรมก็อย่างนี้แหละครับผมบนเขานะ อ่าต้องมีคนคอยรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็ยังมีรอยรอยเปียกๆอยู่นะครับผมมีน้ำขังเลยตรงนี้ แถวนี้มีอ่างน้ำเยอะครับผม แสดงว่า ใต้ดินแถวๆอ่าที่พักสงฆ์แห่งนี้นะผม อ่า น่าจะนะน่าจะมีโพรงหินใหญ่ใต้ดินเก็บน้ำไว้เยอะเลยนะครับผมเนี่ย ดูท่าทางลักษณะแล้วนะโอ้ต้องคน ต้องเป็นคนในพื้นที่นะครับผมถึงจะรู้จะรู้ว่า อ่างหินเก็บน้ำใหญ่ตรงไหนนะที่มีน้ำนะครับผมนะเออผมผมผมเห็นผมเห็นแนวแปลกอย่างหนึ่งคือมันมีบ่อน้ำที่เป็นหินนะไหม
ครับ
มันเป็นบ่อธรรมชาติบ่ครับ
บ่อโบราณบ่อเก่าแล้วมันเป็นบ่อโบราณ
น้ำน้ำน้ำในในบ่อหินนี่มีเบิดปีบ่ครับ
เบิดปีเลยเนาะ
กุ้มแสดงว่ากุ้มปีอยู่
ครับ
โอ้ มัน
มันก็มีหลายหลุมหลายบ่อนได
ทั้งเทิง
ทั้งเทิงน่ะมันมีบ่อขนาดนี้ละแต่เลิกได้สามเมตร
อ๋อที่ที่ที่คล้ายๆน้ำสร้างนะบ่ ที่เขาเอาท้อครอบไว้นะบ่
อยู่ทั้งเทิงเลาะพระประธานผู้ใด
ตรงตรงที่มีสารอันคล้ายๆสารพามนะบ่
แม่นแม่น
เออนั่นแหละผมเห็นอยู่ผมให้น้ำสร้างอย่างมาอยู่นี้ถึงแผ่นหินนี่เบื้องคักๆห้อยมันบ่อหินเหรอวะผมว่า อ๋อครับผม
จากที่พี่ทิดได้ สอบถามชาวบ้านนะครับผมนะบ่อนี้ครับผม บ่อแรกนะที่พี่ทิดพาดู ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับผมนะ บ่อนี้ครับผมนะเป็นบ่อที่ลึกที่สุดนะครับผมแล้วก็มีน้ำเยอะที่สุดนะครับผม แล้วก็ จุดนี้บ่อที่สองนะครับอยู่หน้ากุฏิหลังนี้นะครับผมหลังที่มีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ บ่อนี้ก็ลึกครับผมลึกนะ แล้วก็บ่ออื่นๆก็ก็ใช้ได้ครับก็ลึกก็ใหญ่นะก็ลึกก็ใหญ่ก็กว้างพอสมควร มีหลายบ่อครับมีหลายบ่อน้ำอยู่ได้ตลอดปีนะครับ จากที่ถาม ชาวบ้านนะถามคุณลุงนะเขาบอกว่ามีน้ำใช้ทั้งปีนะครับที่นี่นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับตรงนี้นะ ก็พี่ทิดก็ไปมาหลายที่นะครับผมไม่เคยเห็นแบบที่เป็นบ่อหินอ่างหิน อ่าเป็นเป็นอ่างใต้โพรงหินอย่างเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็มีน้ำอยู่ตลอดปีอย่างเงี้ยไม่เคยเห็น ส่วนมากไปที่อื่นก็มีแค่บ่อสองบ่อ แล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำนะแต่ตรงนี้น้ำเต็มเกือบทุกบ่อทุกอ่างเลยครับผมโอ้โหนะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแต่ทีนี้ก็ก็ลองแวะเข้ามาเที่ยวชมลองดูนะครับผมอยู่ที่ท้ายสำนักนะครับผมอยู่ที่ท้ายสำนักสงฆ์ถ้ำเสือนะครับผมมันจะมีตู้เหมือนตู้ป้อมยามตั้งอยู่นะครับผมก็เป็นทางเล็กๆเข้ามานะครับผม ไม่ไกลนะครับผม
มีเขามีความเสือมีเรื่องเรื่องเล่าอย่างแต่ก่อนแต่เก่าบ่ มีบ่
มีแหละเนาะก็ว่าเป็น สายของอันนี่แหละสายของผู้เพกมานี่ล่ะนี่
อีหยังใส่ผู้เพก
มาเศร้าสายอัน ที่เพิ่นมาสร้างอันผู้เพกนี่นะ
อ๋อ
สร้างพระธาตุ
คนคนโบราณ
นาราเก่งเวงแหละมาพักมา เขาล่ะเป็นทางเที่ยวเพิ่นน่ะ
อ๋อคนโบราณที่มาสร้างภูเพกที่มาตัดหินสมัยพูดนะ
ครับ มาสร้างสร้างเพราะว่าเที่ยวอยู่สายนี้รถ
โอ้ อ๋อเป็นเส้นทาง
ครับ
ของคนโบราณ
ครับ
โอ้โหครับผมเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะพี่คิดว่า คือ ไอ้สำนักสงฆ์ถ้ำเสือเนี่ยเป็นลานหินครับผม
ครับ
แต่กลับมีบ่อหินบ่อเก็บน้ำ ที่มีน้ำใช้ตลอดปีเนาะครับเนาะโอ้ครับผมจากคำบอกเล่าของคุณลุงที่พี่ได้พูดคุยด้วยนะครับผม
ครับ
เส้นทางตรงที่มี อ่างน้ำใต้หินเนี่ยนะครับผมนะ เป็นเส้นทางของคนโบราณนะครับผมของคนโบราณที่เขาไปสร้างพระธาตุภูเพกนะครับผม พระธาตุภูเพก ที่อยู่บ้านภูเพก ตำบลนาหัวบ่ออำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับผมเป็นเป็นปราสาทขอมหินโบราณ ที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับผมคือคนโบราณสมัยก่อนนะครับผมเขาใช้สัญจรทางเส้นนี้นะครับผมนะ ไปตัดหินไปสร้างพระธาตุภูเพกอย่างนี้นะครับ เป็นทางเดินลงไปหาเสบียงเป็นทางสัญจรของคนโบราณอย่างนี้นะครับผมและจุดตรงนี้นะครับผมนะตรงที่สำนักสงฆ์ ดานเสือหรือว่าถ้ำเสือแห่งนี้นะครับผมนะก็มีแหล่งน้ำนะให้คนโบราณให้ผู้คนได้ ใช้สอยมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ โอ้เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆครับผม นี่นะครับผมด้านเสือแห่งนี้นะครับผมด้านเสือหรือว่าถ้ำเสือแห่งนี้นะครับผม เป็นลานหินเรียบไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็มีบ่อบ่อน้ำธรรมชาติเยอะมากนะครับผม โอ้โห ครับ อ่าเนี่ยเป็นบ่อใหญ่ๆคือบ่อนี้กับบ่อนู้นนะครับผมที่มีขอบนะ บ่อใหญ่มากครับ นี่นะครับผมมองอีกรอบนะครับผมนะ นี่แหละเป็นอ่างใหญ่แล้วก็ลึกลึกสุดๆนะครับผมแล้วก็ ตรงบริเวณหน้าวัดนะครับผมไอ้ทางเข้าสำนักสงฆ์นะครับผมทางเข้าสำนักก็แหละ เป็นอ่างใหญ่ครับผม เนี่ย ก็ไม่ห่างจากกุฏิหลังนี้นะครับผม คือใครใกล้ตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นอย่างนี้นะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผม จะดูหญ้าดูอะไรเขียวยังเขียวอยู่นะครับผม บริเวณอื่นก็คือแห้งกรอบแล้วครับผมเริ่มแห้งกรอบแล้วก็ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะครับผมนะ บางจุดคือใบไม้กองเต็มถนนหนทางเลยครับผม ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว เออคือถ้าครูบาอาจารย์มาพักภาวนาเนี่ยก็คือ อ่ามีน้ำใช้ครับมีน้ำใช้มีน้ำสงนะ แล้วก็ สำนักสงฆ์ถ้ำเสือแห่งนี้นะครับผม ก็ไม่ห่างจากหมู่บ้านนะครับผมเดินไปตามขอบอ่าง หน้าสำนักครับผมก็มองเห็นหมู่บ้านเลยนะครับผมนะ โอ้โหครับบรรยากาศ <laughs> วังเวงเอาเรื่องเลยนะครับผม เวลาลมพัดเข้าศาลาครับของจะกระทบกันครับ นะ คนก็เลยไม่ค่อยกล้ามาน่ากลัวนะครับผม น่ากลัวมากนะ ยกเว้น ท่านที่เป็นพระหรือว่า คนที่เคยบวชเคยอยู่ป่ามาก็จะชินกับ บรรยากาศแบบนี้นะครับผมถึงจะมาได้อยู่ได้นะครับผม นอกนั้นแล้วก็ <laughs> เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไม่กล้าเข้ามาแน่ครับผม หลอนเอาเรื่องเพราะว่าสังกะสี บางแผ่นนะโดนลมก็ตีอ่าลมตีสังกะสีพับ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 มันดังนะครับผมแล้วก็เสียงฆ้องเสียงระฆังก็ เว่วออกมาด้วยนะครับผมนะบางที่นะครับผมนะ ลมแรงครับลมแรงนะ มันเลยเป็นเหมือน เสียง เสียงโหยหวนเสียงหลอนของฆ้องระฆังสังกะสีใบไม้ อย่างนี้นะครับผมเสียงธรรมชาตินะนะ ก็เลยถ้า <laughs> ถ้าไม่เจ๋วจริงคง อยู่ไม่ได้ครับที่นี่นะหลอนครับ นะถ้าอยู่รูปเดียวคนเดียวอย่างนี้ครับหลอนแน่ครับผม โอ้โหครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ก็อีกบ่อหนึ่งครับผม เฮ้ยบ่อหินเยอะมากครับผม คิดว่าถ้าเดินสำรวจสำรวจดีๆน่าจะสิบกว่าบ่อนะครับอย่างนี้นะครับผมใหญ่นะบ่อนี้ก็ใหญ่ครับผม ความยาวไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับผมความกว้างก็ไม่ต่ำกว่า นะน่าจะสองเมตรคูณสองเมตรได้ราวๆนี้นะครับผมนะถ้าวัดโดยรอบโอ้โห เยอะนะครับเนี่ย น้ำก็ใช้ได้ครับผมน้ำใช้ได้ล้างถ้วยล้างชามอาบได้ นะครับผมใช้ได้ด้วยละนะ นู่น พี่ทิดมองลงไปทางนู้น ก็ยังคิดว่าจะมีอ่างอ่างแบบนี้นะอ่างหินแบบนี้อีกนะครับผมนะ โอ้โหครับผม หลายอ่างเลยครับผมนะ ทางนู้นนะก็หกเจ็ดอ่างแล้วอ่ะ <laughs> ทางนู้นนะแล้วก็มีน้ำเต็มเลยนะครับผมเนี่ย น้ำยังเต็มเป๊ะเลยนะครับ โอ้โหกระรอกกระแตพวกสัตว์ป่าอะไรเงี้ยก็สบายมากเลยนะครับผม โอ้สุดยอดครับถ้าครูบาอาจารย์มาพักภาวนานะครับผมมีน้ำนะครับผมมีน้ำใช้นะครับ ครับพี่ทิดหันมาทางนี้ ก็มีอีกครับผม เออ อะไรจะเยอะขนาดนี้ นี่ครับผม แล้วก็เป็น ขอบ อ่าเป็นสันขอบ ด้วยนะไอ้ที่เป็นไอ้ อ่างหินอย่างนี้นะครับผมอ่างเก็บน้ำหินอย่างนี้นะครับผมนะ มีขอบมีขอบอ่างด้วย นี่ครับผมแต่เขาปลูกจอกแหนไว้นะครับผมคุมหน้าน้ำไว้นะ เนี่ย ถ้าทางจะลึกเอาเรื่องเลยละครับผม โอ้ครับผม เนี่ยครับผม ตรงนี้ก็ยังมีอีก <laughs> แต่ตรงนี้บ่อไม่ใหญ่นะครับผมบ่อไม่ใหญ่แต่ก็ มีน้ำขังอะนะ โอ้โหครับผม บ่อหินแถวๆนี้เยอะมากเลย อ่า ซึ่งพี่ทิด ไม่เห็นก็น่าจะมีอีกนะครับผมโซนทางนู้นนะครับผม เนี่ย <laughs> นะครับผมเป็น เป็นอ่างหินเก็บน้ำนะครับผมนะ เป็นอ่างหินเก็บน้ำอ่าใต้พื้นดินนะครับผมเนี่ย เป็นขอบด้วยนะเป็นขอบธรรมชาตินี่แหละครับผม เนี่ย โอ้โห ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยนะครับผมที่นี่นะโอ้มีหน้าครูบาอาจารย์ มาตั้งสำนักที่นี่นะ <laughs> เพราะเขาเขาเห็นเขาเห็นอ่างน้ำอย่างนี้แหละครับพี่ทิดคิดว่านะ ก็เป็นความมหัศจรรย์ของ สำนักสงฆ์ถ้ำเสือหรือว่าดานขี้เสือตรงนี้นะครับผมนะ ครับผมอ่ะผมก็มาสอบถามคุณลุงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับทั้งสองท่านครับขอบคุณมากๆครับ ครับวันนี้พี่ทิดก็พามาชมสำนักสงฆ์ เสือบ้านประชาสุขสันต์ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมก็คิดว่าเดินทั่วแล้วล่ะคงไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วนะครับผมวันนี้พี่ทิดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับถ้าพี่ทิดได้ไปเจอถ้ำเงื้อมผาป่าเขาวัดร้างสำนักสงฆ์ร้างที่พักสงฆ์ร้างแห่งไหน ที่น่าสนใจนะครับพี่ทิดก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้พี่ทิดลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ